ถึงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่แน่นอนนะครับในหัวข้อจงตั้งมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวเพราะความตายไม่สามารถทำลายเราได้นะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่1ถึง58วันนี้จำนวนข้อเยอะหน่อยนะครับแต่เราจะมาดูด้วยกันว่าเราจะตั้งมั่นคงในความเชื่อและไม่หวั่นไหวได้อย่างไรเรามาดูกันครับ พี่น้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ในคริสตจักรโครินธ์เนี่ยมี คำถามแล้วก็มี ความสงสัยแล้วก็สับสนในเรื่องหนึ่งนี่คือ การที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายการที่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูนั้นจะเป็นคนที่ได้เป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระองค์ด้วยนะครับก็เป็นคำถาม ที่พี่น้องคริสเตียนที่นั่นเนี่ยนะ มีคำถามมาแล้วก็ผมเชื่อว่าในเวลานี้นะผู้เชื่อจำนวนไม่น้อยก็ อาจจะมีคำถามแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะการที่เราติดตามพระเยซูคริสต์เชื่อในพระองค์เนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะเป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระองค์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเนาะการเป็นขึ้นจากความตายมีจริงหรือเป็นได้อย่างไรนะพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะอ่านแล้วก็พี่น้องสังเกตดูว่ามีข้อพระคัมภีร์ข้อใดที่ ทำให้พี่น้องแปลกใจนะเพราะอะไรถึงแปลกใจนะแล้วก็เราจะเชื่อฟังแล้วก็ ทำตามได้อย่างไรนะครับข้อที่1นะครับ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอให้คำนึงถึงข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลายนั้น พวกท่านได้รับไว้และได้ตั้งมั่นคง ได้ตั้งมั่นอยู่บนนั้นแล้ว และท่านจะได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนั้นถ้าพวกท่านยังยึดมั่นในคำที่ข้าพเจ้าประกาศนั้น นอกจากว่า ท่านเชื่อแบบไร้ผล เพราะว่าข้าพเจ้าได้มอบเรื่องซึ่ง เรื่องสำคัญที่สุดที่ได้รับมานั้นและแก่พวกท่านคือพระคริสต์วายพระชนเพราะบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้แล้ววันที่สามพระองค์ทรงถูกทำให้ เป็นขึ้นมาตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์พระองค์ทรงปรากฏต่อเคฟาส แล้วต่ออัครทูต12คนเคฟาสก็คือเปโตรนะครับ ต่อจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏต่อพี่น้องกว่า500คนในเวลาเดียวกันที่ส่วนมากยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือในสมัยที่จันเปาโลยังอยู่เนี่ยคนที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์ตอนที่พระองค์เป็นขึ้นจากความตายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แต่บ้างก็ล่วงหลับไปแล้วบางก็เสียชีวิตไปแล้วต่อจากนั้นพระองค์ทรงปรากฏต่อยากอบยากอบคือน้องชายของพระเยซูคริสต์แต่เดิมนั้นยากอบไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยา แต่หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นจากความตายแล้วก็ปรากฏ ต่อเขาเขาก็เชื่อแล้วก็รับใช้พระเจ้า แล้วต่อ อัครทูตทั้งหมด หลังสุดพระองค์ทรงปรากฏต่อข้าพเจ้าผู้เป็นเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นผู้เล็กน้อยที่สุดในพวกอัครทูตและไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นอัครทูตเพราะว่าข้าพเจ้าได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้า พี่น้องครับ จันเปาโลกำลังอธิบายแล้วก็บอกกับพี่น้องคริสเตียนในเมืองโครินธ์ว่าการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็มีบุคคลที่ เป็นพยาน ให้กับเรื่องนี้เนี่ยจำนวนมากนะทั้งเปโตรทั้ง สาวกของพระเยซูคริสต์ แล้วก็คนอื่นๆนะ จำนวนมากมายแล้วก็สุดท้ายจันเปาโลก็ได้พบกับพระเยซูคริสต์ด้วยตัวของจันเปาโลเอง จันเปาโลได้พบกับพระเยซูคริสต์ ในขณะที่พระเยซูคริสต์ นั้นเป็นขึ้นจากความตายและพระองค์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วและพระองค์ทรงลงมาปรากฏกับ เปาโลนะ ด้วยตัวของพระองค์เองเปาโลได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็ชีวิตเปลี่ยนชีวิตไม่เหมือนเดิมชีวิตจากคนที่ข่มเหงคริสตจักรกลายเป็นประกาศเรื่องราวของพระเยซูประกาศเรื่องราวของข่าวประเสริฐพี่น้องครับนี่คือ คำอธิบายที่เปาโลได้อธิบายนะพี่น้องครับเรา มี เรื่องใดที่ทำให้เรา สงสัยหรือไม่มั่นใจกับการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์หรือเปล่าขอพระเจ้านำเรานะขอให้เราได้พบกับการทรงพระชนม์อยู่ของพระองค์ด้วยตัวของเราเองเหมือนอย่างที่เปาโลได้พบกับพระเยซูคริสต์ด้วยตัวของเปาโลเองนะผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้พบกับพระเยซูคริสต์เป็นการส่วนตัวเอเมนนะครับได้พบกับพระองค์ในมิติต่างๆใน การสัมผัสของพระองค์ นะ ในชีวิตของพี่น้องแล้วนะครับ ในข้อที่ 10นะครับ แต่โดยพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้และพระคุณของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นก็ไม่ไร้ประโยชน์ตรงกันข้ามข้าพเจ้าตรากตรำมากกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองเป็นคนทำแต่เป็น พระคุณของพระเจ้าซึ่งอยู่กับข้าพเจ้า ที่ทำ แต่เปาโลไม่ได้โอ้อวดหรือไม่ได้ ยกตัวว่าทำงานของพระเจ้ามากกว่าใครนะอาจารย์เปาโลบอกว่าพระเยซูคริสต์ที่อยู่ใน ชีวิตของเปาโลนะพระคุณความรักของเปาโลได้เป็นผู้ทำ ในสิ่งที่อาจารย์เปาโลตรักตรำในวันนี้พี่น้องครับที่เราทำงานรับใช้พระเจ้าหรือประกาศเรื่องราวของพระองค์ประกาศความจริงของพระองค์ในวันนี้ไม่ใช่เพราะคุณงามความดีความสามารถของเราที่เป็นมนุษย์เอเมนไหมครับแต่เป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา ทำพระกิจของพระองค์ผ่านชีวิตของเราอยู่ในเวลานี้ข้อที่11นะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าหรือพวกเขาก็ดีเราต่างก็ประกาศเช่นนี้และท่านทั้งหลายก็ได้เชื่อเช่นนี้พี่น้องครับทุกคนก็ประกาศว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และวันที่3พระองค์เป็นขึ้นจากความตายและพระองค์ทรง เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และเวลานี้พระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์มาอยู่ท่ามกลางเราเป็นผู้ที่สถิตอยู่กับผู้เชื่อทุกคนพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ อัครสาวกของพระเยซูคริสต์ได้ประกาศแล้วก็อัครทูตก็ได้ประกาศและผู้เชื่อทุกคนก็ได้ประกาศแบบนี้เอเมนนะครับนะอาจารย์เปาโลเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการประทับตาหรือรับรองผ่านการที่พระเยซูคริสต์เปิดเผยพระองค์ให้กับอาจารย์เปาโลเป็นการส่วนตัวนั้นเป็นการยืนยันประทับตาว่าอาจารย์เปาโลเป็นอัครทูตเป็นผู้สื่อสารเป็นผู้นำเรื่องราวของพระเจ้าไปประกาศแล้วก็บอกกับคนมากมายเปาโลบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ เป็นความจริงนะข้อที่12นะครับ คนที่ นะตายไปแล้วก็จะได้ร่วมเป็นขึ้นกับพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับข้อที่2ถ้าเราประกาศว่าพระคริสต์ ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วทำไมบางคนในพวกท่านจึงพูดว่าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มี ถ้าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีพระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาการประกาศของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์และความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไร้ประโยชน์ด้วยและคน ที่จะเห็นว่าเราเป็นพยานเท็จในเรื่องพระเจ้าเพราะเราเป็นพยานว่าพระองค์ทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาแล้วแต่ถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาแล้วพระคริสต์ก็ไม่ได้เป็นขึ้นมาเพราะว่าถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาพระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้ เป็น ขึ้นมา และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของพวกท่านก็ไร้ประโยชน์ท่านก็ยังคงอยู่ในบาปของตนและถ้าอย่างนั้นทั้งคนทั้งหลายที่ล่วงหลับ ในพระคริสต์ก็พินาศไปถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เพียงแค่ในชีวิตนี้ เราก็เป็นพวกน่าเวทนาที่สุดของคนทั้งหมด นะครับนั้นเปาโลได้อธิบายบอกกับเราว่าการที่เรา เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายนั้น นะเป็นความจริงและคนที่เชื่อในพระองค์ก็จะเป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระองค์ด้วยแต่ทำไมมีบางคนบอกว่าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มีพี่น้องครับในคริสตจักรโครินธ์นะโครินธ์ก็อยู่ในประเทศกรีกแล้วก็ปรัชญาของกรีกเนี่ยเขามี หลักปรัชญาความคิดความเชื่อของพวกเขาว่า มนุษย์เนี่ยนะมีสองส่วนที่ต้องคือแยกกันอยู่ก็คือตอนนี้เนี่ยคนที่มีชีวิตอยู่ก็คือมีวิญญาณจิตวิญญาณที่เข้ามาอยู่ในร่างกาย ร่างกายนี้นะ ควบคุมจิตวิญญาณไว้ก็คือเหมือนกับ จิตวิญญาณเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรอบอยู่ในกรงถูกขังไว้ด้วยร่างกายนะแต่พอคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย จิตวิญญาณก็จะออกจากร่างกายนั้นจิตวิญญาณก็จะเป็นอิสระนะแท้ที่จริงแล้ว มนุษย์นะมีจิตวิญญาณที่เป็นอมตะ ฉะนั้นเมื่อ มาเชื่อในพระเจ้าเขาก็สับสนเพราะว่าในความเชื่อของคริสเตียนเนี่ยเชื่อว่าร่างกายที่ตายไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็จะ เป็นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ร่างกายนั้นกับจิตวิญญาณจะอยู่ด้วยกันตลอด นะ ทีนี้ก็เกิด ความสับสนในผู้เชื่อในเวลานั้นว่าโอ้ความตาย ชีวิตหลังความตายคือร่างกายเนี่ยจะเป็นขึ้นจากความตายเนี่ยไม่มีนะเปาโลก็เลยอธิบายบอกพวกเขาว่า แท้ที่จริงแล้ว วันหนึ่งเราก็จะเป็นขึ้นจากความตายถ้าเกิดว่าการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ไม่มีคนที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์ตายไปแล้วก็ไม่ได้เป็นขึ้นร่วมกับพระเยซูคริสต์ความเชื่อของคริสเตียนก็ไร้ประโยชน์คำเทศนาคำสั่งสอนของเราก็ไร้ค่าแล้วก็เราจะกลายเป็นคนที่น่าสมเพชเวทนาที่สุดในบรรดาคนทั้งหลาย ในข้อที่20แต่บัดนี้พระคริสต์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรกของผลที่ล่วงหลับไปพี่น้องครับผลแล้วคือการเก็บเกี่ยวก็เอาผลมาและพระเยซูคริสต์ก็เป็นผลแรกก็คือการเป็นขึ้นจากความตายเป็นคนแรก นะเพราะว่าในเมื่อความตายเกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งการเป็นขึ้นจากความตายก็เกิดขึ้นโดยมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันเพราะว่าเช่นเดียวกับที่ทุกคนต้องตายโดยเกี่ยวเนื่องกับอาดัมทุกคนก็จะได้รับชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์แต่ว่าจะเป็นไปตามลำดับคือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกต่อจากนั้นก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์ในเวลาที่พระองค์ เสด็จกลับมา แล้วก็จะเป็นเวลาอวสานซึ่งพระคริสต์จะทรงมอบอาณาจักรแด่พระเจ้าพระบิดาและจะทรงทำลายภูตผีที่ครอบครองทั้งหมดภูตผีที่มีสิทธิอำนาจและที่มีฤทธานุภาพเพราะว่าพระคริสต์ทรง ต้องครอบครอง จนกว่าพระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งหมดให้อยู่ใต้พระบาทของพระคริสต์ ศัตรูตัวสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตาย เพราะว่าพระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจภายใต้พระบาทของพระบุตรแต่เมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่าทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจนั้นก็รู้ชัดกันอยู่แล้วว่ายกเว้นพระเจ้าผู้ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์ เมื่อทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของพระองค์แล้ว เมื่อนั้นพระบุตรพระองค์เองก็จะทรงอยู่ใต้อำนาจพระเจ้าผู้ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจพระองค์เพื่อพระเจ้าจะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง เราจะเป็นไปตามลำดับพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายก่อนแล้วก็คนที่เชื่อในพระองค์ในวันสุดท้ายเมื่อพระองค์ทรง เสด็จมาครั้งที่สองพระองค์ก็จะให้ ทุกคนเนี่ยเป็นขึ้นมาแล้วก็ได้ร่วมครอบครองในโลกใหม่นะแผ่นดินโลกใหม่ที่ สมบูรณ์นะไม่มีความผิดความบาปนะแล้วก็พระองค์จะทำลายความตาย นะพี่น้องครับ ผีวิญญาณชั่วทั้งหลายที่เป็นสมุนของมารเนี่ยนะก็ เป็นสิ่งรบกวนแล้วก็รังควานมนุษย์มาตั้งแต่ นานมาแล้วนะครับแต่ก็ยังมีการรบกวนอยู่นะแต่วันสุดท้ายภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วเหล่านี้จะอยู่ใต้ พระบาทของพระเยซูคริสต์ทั้งหมด นะแล้วก็พวกเราที่เป็นผู้เชื่อก็จะได้ร่วมในการที่จะเอาชนะเหนืออำนาจของความตาย ด้วยนะพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์พระบุตรเป็นพระเจ้าที่ทำพระราชกิจของพระองค์และพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ผู้ที่ลงมาทำพระราชกิจของพระองค์ในโลกนี้เพื่อที่จะเป็นผลแรกในการชนะเหนือความตาย นะพี่น้องครับ ในวันที่ซาตานเข้ามาในโลกนี้ในสวนเอเดนมันก็คิดว่ามันชนะแล้วแล้วก็มันครอบครองโลกใบนี้แล้ว แล้วก็ วันที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่กางเขนมารมันก็ดีใจแล้วมันก็คิดว่า พระเยซูไม่สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ครอบครองโลกใบนี้ได้นะแต่ในที่สุดมันก็พ่ายแพ้เพราะว่าพระเยซูคริสต์มีชัยชนะเหนือความตายนะครับ ในข้อที่29นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราจะต้องทำความเข้าใจมิฉะนั้นพวกที่ให้รับบัพติศมาเพื่อคนตายนั้นจะทำอย่างไรถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาเลย และทำไมจึงมีการ ให้รับบัพติศมาเพื่อคนตาย พี่น้องครับ มี ความหมายตรงนี้ นะ มีนักวิชาการอธิบายว่า มีบางคนที่มีความเชื่อ ที่มั่นคงแล้วก็เป็นแบบอย่างเนี่ยที่ตายไปแล้ว คนที่ เห็นชีวิตของพวกเขาก็มาเชื่อแล้วก็บัพติศมา เพื่อที่จะ ได้มีความเชื่อแล้วก็ได้เป็นขึ้นจากความตายเขาก็มีความเชื่อนี้แล้วก็มีอีก ประเด็นหนึ่งก็มองว่า มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อแบบนี้จริงๆก็คือ ทำพิธีบัพติศมาเพื่อคนที่ตายไปแล้วเนี่ยจะได้ มาร่วมในการ ตายต่อบาปแล้วก็เป็นขึ้นกับพระเยซูคริสต์ได้ด้วยนะครับ อาจารย์เปาโลไม่ได้เขียนหรือบันทึกข้อนี้เพื่อที่จะให้เราทำตามเหมือนได้เป็นหลักข้อเชื่อที่เราจะทำตามแต่เพื่อที่จะให้เหตุผลยกว่ามีแบบนี้ด้วยนะเพื่อที่จะให้รู้ว่ามีการเป็นขึ้นจากความตายคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ เป็นขึ้นจากความตายในวันสุดท้ายนะครับข้อที่30และทำไมเราจึง เสี่ยงอันตรายตลอดเวลา เปาโลว่าทำไมเราจึงมุ่งมั่นที่จะทำถึงแม้มีอันตรายเกิดขึ้นทำไมเราไม่กลัวทำไมยังยืนหยัดอยู่ในความเชื่ออยู่พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าตายทุกวันข้าพเจ้าขอยืนยันด้วยความภูมิใจในพวกท่านที่ข้าพเจ้ามีในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อาจารย์เปาโลเผชิญกับอันตรายพร้อมที่จะตายทุกวันนะแต่อาจารย์เปาโลก็ยังยืนหยัดแล้วก็มั่นคงแล้วก็ประกาศต่อไป ถ้าข้าพเจ้าต่อสู้กับสัตว์ป่าในเมืองเอเฟซัสด้วยความหวังแบบมนุษย์เท่านั้นข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์อะไรถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมา ก็ให้เรากินและดื่มเถิดเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะตายถ้าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มีก็ไม่ต้องไปประกาศไม่ต้องไปทำงานหรือรับใช้พระเจ้าไม่ต้องไป บอกเรื่องข่าวประเสริฐให้กับใครนะก็ ทำงานสนุกสนานกินดื่มตามโลกียวิสัยแล้วก็วันหนึ่งก็ตายก็จบนะแต่อาจารย์เปาโลว่าอย่าหลงเลยนะข้อที่33อย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามจงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลยเพราะว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้พวกท่านละอายใจก็คือเลิกก็คือ อย่าให้ชีวิตนั้นเป็นไปเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็ เป็นเหมือนคนที่ ไม่มีพระเยซูคริสต์นะเพราะว่าวันหนึ่งก็จะถูกทำลายแล้วก็พินาศแล้วก็อาจารย์เปาโลต้องการให้กลับมาอยู่ในทางที่ถูกต้องนะครับข้อที่15เป็นการอธิบายถึงกายที่เป็นขึ้นมานะ แต่จะมี คนถามว่าคนตายถูกทำให้เป็นขึ้นมาอย่างไรและพวกเขาจะมาด้วยร่างกายแบบไหนนี่มีคำถามแล้วก็ต้องการคำอธิบายนะหลายๆคนนะก็ต้องการคำอธิบายในเรื่องนี้นะโอ้คนเขลาสิ่งที่น่า ขออภัยสิ่งที่ท่านหว่านนั้น ถ้าไม่ตายก่อน ก็จะไม่งอกขึ้นใหม่ สิ่งที่ท่านหว่านนั้นจะเป็นข้าวสาลีหรือพืชอื่นๆก็ดีท่านไม่ได้หว่านรูปร่างของต้นที่จะงอกขึ้นมานั้นแต่หว่านเมล็ดเปล่าๆพระเจ้าประทานรูปร่างแก่เมล็ดนั้นตามที่พระองค์ทรงประสงค์และประทานรูปร่างของมันเองแก่เมล็ดแต่ละชนิด เนื้อนั้นไม่เหมือนกันทั้งหมดเนื้อมนุษย์ก็อย่างหนึ่ง เนื้อสัตว์ก็อย่างหนึ่งเนื้อนกก็อย่างหนึ่งเนื้อปลาก็อย่างหนึ่งร่างกายสำหรับสวรรค์ก็มีและร่างกายสำหรับโลกก็มีแต่ว่ารัศมีของร่างกายสำหรับสวรรค์ก็อย่างหนึ่งและรัศมีของร่างกายสำหรับโลกก็อีกอย่างหนึ่ง รัศมีของดวงอาทิตย์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของดวงจันทร์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของดวงดาวก็อย่างหนึ่งที่จริงรัศมีของดวงดาว ดวงหนึ่งก็ต่างกันกับรัศมีของดวงดาวดวงอื่นๆการเป็นขึ้นมาของคนตายก็เหมือนกันร่างกายที่ถูกหว่านลงนั้นเสื่อมสลายได้ร่างกายที่เป็นขึ้นมานั้นไม่เสื่อมสลาย สิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นไร้เกียรติสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นมีศักดิ์ศรีสิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นอ่อนกำลังสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นมีพลัง สิ่งที่ถูกหว่านลงนั้นเป็นกายเนื้อหนังสิ่งที่เป็นขึ้นมานั้นเป็นกายวิญญาณ ถ้ามีกายเนื้อหนังกายวิญญาณก็มีด้วย นะครับอาจารย์เปาโลอธิบายกับเราว่า ร่างกายของเราในวันนี้เนี่ยวันหนึ่งมันก็จะเสื่อมสลายไป มันเป็นเหมือนเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงไปมันก็จะตายไปแล้วก็กลายเป็นต้นใหม่กลายเป็น งอกขึ้นมานะ แล้วก็เมื่อเรา ตายในเนื้อหนังของเราร่างกายของเรา กายเนื้อหนังนี้เราก็จะมีกายวิญญาณที่เป็นขึ้นมา ในวันนั้นนะ ข้อที่45ดังที่เขียนไว้ว่ามนุษย์คนแรกคืออาดัมจึงเป็นผู้มีชีวิตแต่อาดัมสุดท้าย ก็คือพระเยซูนะอาจารย์นั้นเป็นวิญญาณผู้ประทานชีวิตร่างกายแรกนั้นไม่ใช่เป็นกายจิตวิญญาณแต่เป็นกายเนื้อหนังร่างกายต่อจากนั้น จึงเป็นกายจิตวิญญาณ เราจะได้ร่างกายจิตวิญญาณในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินและ เป็นมนุษย์ดินมนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์คนที่สองก็คือพระเยซู มนุษย์ดินคนนั้นเป็นอย่างไรมนุษย์ดินทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้น มนุษย์สวรรค์นั้นเป็นอย่างไรมนุษย์สวรรค์ทั้งหลายก็เป็น อย่างนั้น และเช่นเดียวกับที่เรามีลักษณะของมนุษย์ดินเราก็จะมีลักษณะของมนุษย์สวรรค์ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าหมายความว่าเนื้อและเลือดไม่สามารถมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าและสิ่งที่เสื่อมสลายไม่มีส่วนในสิ่งที่ไม่เสื่อมสลายนี่แน่ข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกกับพวกท่านคือเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคนแต่จะถูกเปลี่ยน ใหม่ทุกคนในวันสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาบางคนยังไม่ตายแต่บางคนก็ล่วงหลับไปแล้วแต่ทุกคนเนี่ยจะรับการเปลี่ยนใหม่หมด ในชั่วขณะเดียวในพริบตาเดียวเมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้ายเพราะว่าจะมีการเป่าแตรแล้ว พวกที่ตายแล้วจะถูกทำให้เป็นขึ้นโดยปราศจากความเสื่อมสลายแล้วเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าสิ่งที่เสื่อมสลายได้นี้ต้องสวมด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายไม่ได้และสภาพที่ต้องตายนี้ต้องสวมด้วยสภาพที่ไม่ตาย เมื่อสิ่งที่เสื่อมสลายได้ นี้สวมด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายไม่ได้ และสภาพที่ต้องตายนี้สวมด้วยสภาพที่ไม่ตายเมื่อนั้นพระวจนะที่เขียนไว้จะสำเร็จว่าความตายก็ถูกกลืนเข้าในชัยชนะแล้ว โอ้ความตายชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหนโอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหนเหล็กในของความตายนั้นคือบาปและอำนาจของบาปคือธรรมบัญญัติสาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องขออภัยฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวจงทำงานขององค์พระผู้เป็น เจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์นะสรุปสุดท้ายเปาโลบอกว่าให้เราตั้งมั่นคงอยู่ไม่หวั่นไหวนะอย่าไปสับสนกับเรื่องของการเป็นขึ้นจากความตายเพราะว่าวันหนึ่งเราจะได้กายจิตวิญญาณจริงๆ ให้ทำงานแล้วก็รับใช้พระเจ้ามั่นคงบักบั่นมุ่งต่อไปสิ่งที่เราทำวันนี้จะไม่ไร้ผลอย่างแน่นอนนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องคุณมีความมั่นใจแค่ไหนว่าร่างกายของตัวเองจะเป็นขึ้นมาจากตายจริงๆมีความมั่นใจไหมครับ นะมีความมั่นใจพูดว่าอาเมนขอบพระคุณพระเจ้านะความเชื่อของท่านจะเป็นจริง ในวันหนึ่ง นะ เพราะอะไรถึงมีความมั่นใจเช่นนั้น เพราะพระเยซูคริสต์ เป็นผลแรกและทุกคนที่เชื่อในพระองค์ก็จะเป็นขึ้นจากตายเหมือนพระองค์เอเมนไหมครับ แล้วก็ถ้อยคำของพระองค์เป็นความจริงที่จะทำให้เรามั่นใจ เนาะ เรา นะข้อที่3นะครับ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อรู้ว่าวันหนึ่งจะได้กายวิญญาณที่ไม่แก่ไม่เจ็บป่วยไม่ตายไม่เน่าเปื่อยไม่เสื่อมสลาย ไม่ต้องมีความรู้สึกอย่างไรนะตอนนี้เราจะมี ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราอ่อนล้าอ่อนกำลังถูกไหมครับแต่ว่าวันหนึ่งเราจะได้กายวิญญาณที่ ไม่อ่อนกำลังอีกต่อไปไม่แก่อีกต่อไปไม่เจ็บป่วยไม่ทุกข์ทรมานอีกต่อไปจะเป็นกายที่ อยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่วันหนึ่งจะได้กายจิตวิญญาณนั้นนะครับ แล้วจะบอกกับคนรอบข้างได้อย่างไรว่าเขาสามารถได้กายวิญญาณนี้ได้ด้วยพี่น้องครับคนจำนวนมากที่ต้องทุกข์กับการเวียนว่ายตายเกิดทุกข์กับ อำนาจของบาปที่ควบคุมชีวิตของพวกเขา เราต้องประกาศแล้วก็บอกกับคน ทุกคนว่า ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์สามารถที่จะได้รับกายวิญญาณนี้ทุกคนนะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราเนาะที่เราจะสามารถแล้วก็บอกกับคนอีกมากมาย ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ได้นะครับเอาละครับพี่น้องครับ มาถึงสุดท้ายเนาะเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอให้เราได้มั่นคงแล้วก็ไม่หวั่นไหวถึงแม้ว่าเราจะเจอกับการ ต่อสู้สงครามไฟวิญญาณมากมายทำให้เราสับสน หวั่นไหวขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ สถิตอยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะรับใช้แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์ ออกไป อย่างมั่นคงอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป